The new post.
รัฐบาลกำหนดแล้ววันลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตก1ล้านสิทธิ์วันที่ 20 มกราคม 2564 นี้ ทำตามนี้ได้รับสิทธิ์แน่นอน เพจไทยคู่ฟ้าชวนประชาชนคนไทยกาปฏิทินนับถอยหลังร่วมลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกอีก1ล้านสิทธิ์ที่เหลือจากเฟสแรก 500,000 สิทธิ์และเฟส 2 อีก 500,000 สิทธิ์ วันพุธที่ 20 มกราคม 2564 นี้ เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กระบุว่ากาปฏิทินนับถอยหลังรอได้เลยสำหรับผู้ที่พลาดสิทธิ์ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่ผ่านมาเพราะรัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตก วันที่ 20 มกราคม 2564 นี้และจะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 25 มกราคม 2564 คาดว่าจะมีสิทธิ์คงเหลือมากกว่า 1 ล้านสิทธิ์แบ่งเป็นสิทธิ์คงเหลือจากเฟสแรก 500,000 สิทธิ์ และเฟส 2 อีก 500,000 สิทธิ์ซึ่งมาจากผู้ที่ลงทะเบียนไม่ผ่านทั้งสองรอบครับสำหรับคนละครึ่งรอบเก็บตกนะครับวันที่ 20 มกราคม 2564 นี้ก็จะเปิดแน่นอนนะครับเวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผู้ที่พลาดจากเฟสแรกและเฟส 2 ก็เตรียมตัวได้นะครับก็เตรียม บัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ให้เรียบร้อยนะครับ The New Post Channel ของเราก็มีคำแนะนำให้ท่านทำตามนี้นะครับลงทะเบียนผ่านได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ 1. พิมพ์ชื่อและนามสกุลให้ตรงอย่าให้ผิดตัวสะกดนะครับ คือท่านต้องพิมพ์ชื่อและนามสกุลให้ตรงนะครับอย่าให้ผิดตัวการันตัวสะกดมีตัวอะไรบ้างพิมพ์ให้ตรงเลยนะครับ 2. ที่อยู่ให้ตรง ตามบัตรประชาชน 3. เลขหลังบัตรประชาชนต้องพิมพ์ให้ถูกต้อง 4. วันเดือนปีเกิดต้องให้ตรงตามบัตรประชาชน ก็มี4ข้อตามนี้นะครับท่านทำตามนี้ ได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับก็มีหลายคนนะครับพิมพ์มาตั้งแต่เฟสแรกและเฟส 2นะครับ ระบบจะไม่บอกเรานะครับว่าเราพิมพ์ผิดนะครับจะบอกเราอีกทีก็คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเราก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับท่านต้องเช็คดูให้มั่นใจก่อนที่จะ กดปุ่มส่งบันทึกข้อมูลนะครับระบบจะบอกว่าบันทึกข้อมูลท่านเรียบร้อยแต่ท่านจะไม่ทราบนะครับว่าผิดหรือถูกท่านต้องตรวจเช็ค ตามนี้นะครับ 4 ข้อตามนี้ให้ตรงนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ ท่านที่ลงทะเบียนไม่ได้ทั้งเฟส1และเฟส2นะครับ ท่านก็เช็คแล้วก็ทำตามนี้นะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ The New Post Channel ของเราก็เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องพี่น้องนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ เราก็จะสรุปข่าวสารที่จำเป็นมาสำหรับท่านนะครับกรุณากด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The New Post Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ